วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการ run multiple response ใน JAMOVI ครับ ไปดูกันเลยครับโอเคเรามาเริ่มต้นแบบนี้ครับ ก่อนอื่นเนี่ย คลิปเนี่ย มีคอมเมนต์นะใน YouTube ว่า เนี่ยสงสัยเกี่ยวกับการวิเคราะห์ multiple response ใน JAMOVI นะครับ ก็เลยอ่ะถือโอกาสดีที่จะมาทำคลิปนี้สอนเพิ่มเติมนะครับ ก่อนอื่นเราไป ย้อนก่อนว่า multiple response คืออะไรนะครับ ขอย้อนแบบนี้แล้วกัน เราจะมาอธิบายก่อนว่า multiple response เนี่ยหรือคำถามที่ตอบมากกว่า 1 คืออะไรนะครับ ให้ดูจากตรงนี้นะครับ เวลาเราตั้งคำถามที่ต้องการให้คำตอบได้มากกว่า1นะครับเช่น คุณชอบสีอะไร ก็คำถามแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะวงเล็บไว้ด้วยว่าสามารถตอบได้หลายคำตอบ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของตอบได้มากกว่า 1 ก็คือเป็น multiple response แล้ว เช่น แดง เหลือง เขียว ฟ้า ดำ ขาว ชมพูอื่นๆ อย่างเงี้ย ผู้ตอบสามารถตอบ หลายคำตอบได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่เขียนคำว่าสามารถตอบได้มากกว่า 1 ผู้ตอบควรตอบแค่คำถามเดียวนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราทำในกระดาษอย่างเงี้ย เราต้องกำกับไว้ให้ชัดเจนว่าตอบได้มากกว่า 1 มันเกิด error ได้นะในสมัยก่อนนะพอเราไม่เขียนใช่ไหมก็ตอบว่าก็ตอบทุกข้อเลย ทั้งที่ต้องการคำตอบแค่คำตอบเดียว เคสนั้นก็จะเป็นเคสที่ error ไปใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ต้องกำกับไปด้วย แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนะโอเคเรามี Google Form เป็นตัวช่วยใช่ไหมครับ เราก็สามารถเนี่ยตั้งชื่อ งานวิจัยเนาะแล้วก็มีชื่อคำถามใช่ไหมแล้วก็กำกับตรงนี้ว่า ตอบ ได้มากกว่า1นะหรือเขียนยังไงก็ได้ให้รู้ว่าตอบได้มากกว่า 1 และไอ้ตัวเนี่ยประเภทของ วิธีการตอบ เราจะเลือกเป็น checkbox นะครับ เพราะสามารถติ๊กตอบ หลาย ๆ ข้อได้เนาะสมมุติเราลอง preview ดูใช่ไหมก็จะขึ้นอย่างนี้เห็นปะสามารถตอบได้ทุกข้อใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น multiple choice แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเรากด preview ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นคำตอบแค่คำตอบเดียวเห็นไหมอย่างเงี้ยมันตอบได้แค่คำตอบเดียวนะครับ ก็ต้องเข้าใจความเป็นฟอร์มของเขาด้วยว่าโอเค multiple choice แปลว่ามีหลาย ๆ choice แต่ให้คุณตอบแค่อันเดียว แต่ checkbox เนี่ยสามารถให้คุณเลือกตอบหลาย ๆ อันได้นะครับ ทีนี้ประเด็นต่อมาเมื่อเราได้คำตอบมาแล้วใช่ไหม ก็จะมาอยู่ใน response เราก็กด link to sheet แล้วก็เปิดชีตนะครับอ่ะผมขอข้ามไปเลย ปัญหาต่อมาคือพอมาเป็นชีตใน Google Form เราใช้ Google Form ใช่ไหมคำตอบมันกลายเป็นแบบนี้ มันถูกคั่นด้วยคอมมา เราต้องทำการแยกให้กลายเป็นคอลัมน์ก่อน ซึ่งตรงเนี้ยอาจจะไว้มีโอกาสเดี๋ยวไว้ค่อยมาสอนใน Excel หรือใน Google Sheet ว่าเราจะมีคำสั่งแยกไอ้ตัวเนี้ยยังไง เพื่อให้ได้ออกมาเป็นแต่ละ choice นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยสมมติว่าทำเสร็จแล้วแล้วกัน โอเค จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ จะกลายเป็นแบบนี้ ก็คือคำตอบคือใช่ไหม choice แดง เหลือง เขียว น้ำเงิน ดำ ขาว ชมพู อื่นๆ 1 คือเลือก 0 คือไม่เลือก เราจะทำเป็นแบบนี้นะ เราจะแปลงคำตอบ แปลงข้อมูลให้กลายเป็นแบบนี้ ดังนั้น choice มีกี่ choice ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ 8 ตัวแปร เรามี 8 choice ก็มี 8 ตัวแปร เรามี 10 choice ก็มี 10 ตัวแปร ต้องทำให้เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ก่อนจะไป JAMOVI มาแวะดูที่ตัว SPSS ก่อน นี่ เมื่อเราเอาเข้า SPSS แล้ว มันจะกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ไปที่ Analyze แล้วก็ Multiple Response แล้วก็ Define Variable Set จากนั้นก็กำกับไอ้ทั้งหมดเนี่ยใส่เข้าไป แล้วเลือก count value เป็น 1 นะ แล้วก็ตั้งชื่อ color นะครับ กด add แล้วก็กด close จากนั้นเข้าไปที่ analyze กลับมาที่เดิม แล้วก็จะโผล่ frequency ขึ้นมา กดต่อไปแล้วก็โอเคได้เลย ก็จะให้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ นี่คือผลลัพธ์ของ multiple response นะครับ และวิธีการดูต้องดูที่คำว่า percent case เห็นตัวเต็มไหม total มีคำตอบ 26 คำตอบ ถ้าดูที่เปอร์เซ็นต์จะคิดเป็น 100% ถ้าดูที่ percent case จะกลายเป็น 520% มันฟังดูแปลก มันฟังดูมันเกิน 100% แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าคำตอบจริงๆอ่ะมันมีแค่ไหน มันมีคนตอบแค่ 5 คน แล้ว total มันกลายเป็น 26 ได้ยังไง เราต้องเปลี่ยนมุมมองความคิดในเรื่องนี้ว่า total ไม่ใช่ 5 แต่ total คือ 26 เพราะ 26 คือจำนวนคำตอบ ไม่ใช่จำนวนคน เราจึงใช้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องยอมรับเป็น percent case เวลาคนอ่านจะเข้าใจ ดังนั้นสำคัญคือต้องกำกับว่าตรงนี้คือตอบได้มากกว่า 1 หรือตอบได้หลายคำตอบนะครับ และมาดูที่ percent case ก็จะรู้ว่าสีแดง 80% สีเหลือง 60% อื่นๆ 40% อย่างเงี้ย บวกแล้วมันจะเกิน100ได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละ แต่รู้ว่ามันจะเห็นความเท่ากันว่าเอ้ย10 80% 60% 80% 60% อย่างเงี้ย มันจะเห็นถ้าเกิดทำเป็นกราฟ มันจะเห็นความใกล้เคียงกันได้นะครับ ต่อมา เราจะมาเข้าที่ JAMOVI กันนะว่าทำยังไงนะครับ ขั้นแรกเราก็ไปที่ import ก่อนถูกไหมเราก็ทำการ เลือกขีด3ขีดตรงนั้น แล้วก็ กด import เข้ามา import ไฟล์ก่อน แล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์นั้นไว้ ซึ่งตรงนี้ก็จะใช้เป็นไฟล์ Excel ไฟล์นี้นะครับ import เข้ามาแล้วนะครับ มันจะอัตโนมัตินะ มันจะขึ้น A B C ขึ้นมาเสมอเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะครับ มันไม่มีผลอะไร แต่การคีย์ข้อมูลของเราเห็นไหม มันคีย์ข้อมูลมาเป็น แดงเหลืองเขียวน้ำเงินแบบนี้แล้ว มันสอดคล้องกับ หลักการวิธีการวิเคราะห์ด้วย multiple response แล้วนะครับ ทีนี้ ถ้าเราวิเคราะห์ด้วย frequency หรือความถี่ระดับธรรมดา เราก็เลือกคำสั่งตรงนี้ frequency แล้วก็วิเคราะห์ธรรมดาได้เลย หรือเลือกเป็น exploration เป็น descriptive ตรงนี้ไปได้ แต่ multiple response มันไม่มีตรงนี้ เราต้องไปเลือกที่โมดูลก่อน เราต้องไป add ขึ้นมาก่อนนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราไม่รู้ว่ามันคือ โมดูลหรือว่า plugin ชื่ออะไร ก็กด search แล้วก็ลองพิมพ์ง่ายๆนะ search เข้าไปเลย multiple response ก็จะขึ้นมา 2 ตัวนี้นะก็อ่านแล้วตัวบนเนี่ยน่าจะเหมาะสุดเห็นไหมมีคำว่า multiple response ชัดๆ แล้วก็มีเป็น plot มีอะไรต่างๆ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของ CI ก็ advanced ขึ้นนิดหนึ่งมี option ให้เพิ่มนิดหนึ่งแต่เราเอาแค่ตัวบนก่อน ก็จะชื่อว่า VIJ plot เราก็คลิกแล้วก็ install เข้าไป แต่ทีเนี้ยผมทำไม่ได้เห็นไหมมันขึ้น install เรียบร้อยแล้ว สมมติว่าเรา install เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมาดูที่ VIJ plot ใช่ไหม แล้วเราก็ไปที่ multiple response ที่จะมี frequency ตรงนี้ เห็นไหมครับว่าเหมือนใน SPSS เลยคำสั่งเดียวกัน ก็ลองคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นเราก็เลือกใช่ไหมตั้งแต่ red จนไปถึง other แล้วก็ส่งเข้าไปทางขวา เอ๊ะทำไมมันไม่เข้า อีกทีไม่เข้า เห็นตรงนี้ไหมครับ มันกระพริบกระพริบใช่ไหมกระพริบตรงนี้ หมายความว่า เขา fix ว่าไอ้ประเภทของคำตอบเนี่ยมันต้องเป็นแบบเนี้ย ซึ่งไอ้แบบเนี้ยคืออะไร ก็คือ choice นะครับ ดังนั้นเราต้องย้อนกลับมาก่อน อ่ะ กลับไปที่ตัว data นะครับ แล้วก็เลือกที่แต่ละตัวแปรก่อน สมมติไปที่ red นะครับ แล้วก็บังคับให้ red เนี่ยเป็น nominal ก่อน เพราะมันคือ 0 กับ 1 ถูกไหมแล้วก็มากำกับที่สีเหลืองด้วยเหมือนกันนะครับ นี่แต่ละตัวทำให้เสร็จเรียบร้อย ก็จะเป็นอะไรอ่ะ ข้อจำกัด หรือวิธีการละกัน เป็นเงื่อนไขของแต่ละโปรแกรมละกันนะครับ เพราะว่าตัว SPSS เนี่ยไม่มีปัญหาใช่ไหมตัว SPSS เนี่ยเขาสนใจแค่ตัวเลข ถ้ามันไม่ได้เป็นสถิติขั้นสูง เขาไม่ซีเรียส สามารถเข้าใจได้ แต่พอเป็น JAMOVI ไม่ได้ใช่ไหมโอเค เราเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยเป็น nominal แล้วกลับไปที่ analyze เหมือนเดิม ไปที่ vij plot เหมือนเดิม เลือก multiple response frequency เหมือนเดิม จากนั้นทั้ง 8 ตัวส่งเข้าไปเรียบร้อยขึ้นแล้วนะครับ นี่ลองดู ถ้าเราไม่เลือกอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมมันจะเลือกตรงนี้ให้หมดทุกอย่างเลย ก็จะโผล่มาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มีพลอตตรงนี้มาให้ด้วย ทีนี้ในนี้เขาใช้คำว่า percent of response กับ percent of case เราเทียบเคียงกับ SPSS เลยนะครับ เห็นไหม percent of response percent of case เหมือนกันเป๊ะ ดังนั้นเมื่อกี้บอกแล้วว่าให้ดูที่ percent of case ก็ให้ดูที่นี่คอลัมน์ขวาสุดตัวนี้ แล้วก็มีพลอตตรงนี้ให้ด้วย เนี่ยนี่คือความสะดวกของ JAMOVI ไม่ต้องกดอะไรเยอะ แต่เราต้องเข้าใจเนื้อหาก่อน ก็จะกลายเป็นความยากเนาะผมมองแบบนี้ว่า JAMOVI มีทั้งความง่ายและความยาก ถ้าเราเข้าใจสถิติ เข้าใจรายละเอียด เราจะรู้ว่าเราต้องคลิกอะไร เลือกอะไร ดูอะไร ไม่ดูอะไร ความง่ายก็คือแค่คลิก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 มันก็โผล่มานะครับ แต่ใดๆไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมอะไรก็ตามสำคัญก็คือต้องเข้าใจเนื้อหา เข้าใจสถิติ เข้าใจรายละเอียดของมันก่อน ถึงจะ run เลือก run ออกมาได้ถูกต้องเหมาะสมนะครับ โอเค นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่รู้สั้นไหมนะ เกี่ยวกับการ run multiple response ใน JAMOVI นะครับ ก็มีคำถามหรือมีอยากมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถฝากไว้คอมเมนต์ใดๆในทุกช่องทางของช่อง SmartResearchThai เราได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าโอกาสหน้าเป็นเรื่องอะไรก็มาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ